เอาสติลสติลเป็นแทงค์ใช่ปะ
ผมผมแทงผมแทง
อ่าโอเคโอเคอ่าโอเคดูตามตี้นะไป
ไอ้ตรงไปนั่นเลยตรงฟาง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 ผิดอยู่เปล่า
ตรงฟาง
เออตรงฟางปูป้ายไม่เป็นไร
ตรงฟางมานี่ ตรงฟางตรงฟางอาจจะนอนคุยนอนให้กำลังใจไม่เป็นไรไป ลด damage ด้วยนะถ้าดูดูเกจตรงกลางอ่ะถ้าไม่พอเอ้ยถ้ามันแรงเกินไปลิน
รถเกตอะไรไม่เคยมาเลยไม่เข้าใจ
ก็คือตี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 ไปถ้ามันแบบไหลเกินไปก็หยุดอ่ะ
ไม่เคยลง
ไม่เคยมาด้วยเหรอ
ไม่เคยมาพี่
เคยมา
อ่ะดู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 ก็คือไม่ต้องตีอะไรหรอถ้าเกิดว่ามันถ้ามันสีแดงเยอะเหรอไอ้ยสีแดงมันเหลือน้อยอะเหรอ
พอก่อนพอก่อน ใช่ใช่
อืม
ใช่พอก่อน แต่ฝั่งเราต้องตีแล้วนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฝั่งเรา ฝั่งเรารู้สึก damage ช้าปะ อันนี้มันเกรดอันนู้นตรง
ไม่เข้าใจอ่ะ
เกรดอันนี้ตรงต้องดูเกรด
เอา
เอาให้มันเกรดมันอยู่ตรงกลางเท่าๆกันเหรอเธอ
โอเค ใช่ใช่ใช่อันนี้ไปตีละเพื่อนไปตีละเธอเธอหยุดตีกัน ให้ให้ให้มันไหลกลับมา เนี่ยเห็นเกรดตรงกลางปะเจียงเนียงกับจอกับจิวกอ
อืม
ถ้ามันเกินไปมันไม่ได้ แล้วก็ถ้ามันมีตัวเลขขึ้นบนหัวเธอกระโดดบินไปหาเลขอันนี้นะ
อืม
บินไปหาเลขสี่นะ
เลขหนึ่ง
อันนี้หลบด้วย
อืม
เนี่ยนะเธอเต็มละต้องบินต้องบินไปหาเลขสี่อ่ะ อ่ะมันเข้าลูปแล้วไปไปรวมเลขเลขสี่ตี ตีหนึ่งรวมเลขสามนะ หลบกันเอา จริงๆมันง่ายอ่ะ
เขียนเนี่ย
อันนี้เราต้องหลบ ต้องหลบสี สีฝั่งเราสีเขียวอ่ะไอ้หลบสีชมสีแดงอย่างเดียวสีเขียวไม่ต้องหลบก็ได้ แต่แต่ถ้าให้ให้ดีก็คือหลบสองสีอ่ะ อันนี้มันแบบง่ายมันจะช้าหน่อย
แบบเนี้ย
อืม
หาห้องน้ำให้
ใช่อันนี้ป่ะที่ทำยากๆอะไรของเธอ
เฮ้ย พอพอ damage ฝั่งนี้ไปช่วยฝั่งนู้น อันนี้แหละอันนี้แหละดันใหม่เธอดันใหม่สุด
อืม
หลบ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 
ก็มันไม่ได้มันตามตัวอะไรกันเลย
หลบเข้ากำแพง ใช่ใช่หมายถึงว่าต้องหลบไม่ให้โดนเพื่อนเฉยๆอ่ะ
เหลือเลขหนึ่งไอ้เลขสี่ก็ได้ได้หมด
ไม่โดนเพื่อนคือเราต้องโดนโดนอยู่แล้วใช่ไหม
โอเคเลี้ยงไว้ตรงกลางพอดี เธอเธอออกไปออกไปกระโดดไปเลขสี่เธอเข้าตัวนี้ไม่ได้แล้วต้องสับฝั่งไปฝั่งนู้นอ่ะไปตีฝั่งนู้นอ่ะ
อะไรอะ
แต่อย่าตีมากนะ
มาแล้วสร้างความลำบาก
ดูเกรดนะเกรดมันเริ่มไหลแล้วเนี่ย
damage มา
อืม
หนึ่งเบาๆได้เบาได้
อะไรวะ
หยุดตีกันก็ได้
<laughs> คืออะไรวะ
หยุดตีหยุดตีกันก็ได้หยุดตีฝั่งนี้ ใครไม่ช่วยตีฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนู้นหยุดตีก่อนนะฝั่งแดง เหมียวเหมียวเต็มแล้วครับกระโดดไปเลขสี่เลย
แต่ว่า เธอว่าฉันมีประโยชน์อะไรปะ แต่ว่า
พอเข้าลูปสามสิบ
ไปไงวะ คืออะไรอ่ะแล้วนี่คืออะไรอ่ะต้องจับเข้าไปหาเพื่อนเหรอหรือคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจเลขสี่เหรอ
ไป มาเหมือนเดิมมามาประจำเลขสี่ นี่ไงมาเลขสี่ส่วนตีนู้นก็ต้องไปเลขเลขสาม
ตายหาละ
แล้วก็หลบอะหลบให้ได้ทุกอันยิ่งดีอันนี้มันมันแบบง่ายมันมาช้าอยู่
อืม
เนี่ยรอหลอดเต็มแล้วก็โยกไปโยกมา โอเคบอทเกิด แดงอันนี้แดงหรือเขียวแล้วไม่เยอะแต่ชิงช่วยตีเขียวหน่อยครับที่ฝั่งผมอะ โอเคกลับละ มัน อันนี้อันนี้ต้องหยุดหยุดก่อนนะหยุดหยุดไปตีฝั่งนู้นก่อนตีฝั่งแดงให้แดงตีหน่อย ถ้ามีอันนี้อยู่บนหัวถอยออกมาเลยนะ ไม่รู้ว่ามันตายไหมแบบง่ายอะแต่ถ้าเป็นหญ้าคือระเบิดเลยบึ้ม
โดน damage ครึ่งหลอดนะคนโดน
สแต็กเต็ม เข้าไม่ได้ถ้าเต็มสองฝั่งก็รอก่อนนะรอ
ดีนะที่
buff กลับมา รอให้ buff มันหายอ่ะเห็น stack ตรงหลักหลอดเลือดแล้วปะ ที่มันขึ้นสามอ่ะสามรอให้มันหมดอ่ะ
ฟัง
เข้า loop แหละ
เพื่อนที่เก่งมากนะ
ในวัน การขึ้นเก้าสิบสี่ยากก็พอใช่ไหมครับไม่ต้องเก้าสิบสูงใช่ไหม
หมดเลยเวลาจะหมดแล้ว หวดเลยหวดเลยหวดเลยรีบหวดเลย เหลือสิบวิละ ไปตีไปตีฝั่งนู้นให้ตาย ไปช่วยกันตีฝั่งนู้น
เรียบร้อยขอบคุณครับ
โอเค
สุดยอดขอบคุณค่ะ
อืม
ฝั่งเข้าไป